ชาวลัคนากรกฎเป็นอะไรที่โชคดีมากนะ เอาเรามาพูดถึงเรื่องงานก่อนเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าเรามีเสียงนั้นเนี้ยสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณอาจจะ เป็นคนหาข้อมูลเก่ง ได้ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมาก อย่างบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดกิจการใหม่ก็อาจจะเป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่อย่างช่วงนี้มีโควิดระบาดใช่ไหม New Normal ไง นะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมัน หรือ อีกนัยยะหนึ่งก็บางคนน่ะกรกฎบางคนอาจจะมีครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงมีครอบครัวอาจจะต้อง เรียนรู้ครอบครัวของสามีหรือภรรยาตัวเองแล้วก็เรียนรู้การใช้ชีวิตคู่เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวใหญ่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะคะเพราะว่า เกณฑ์เนี่ยชาวลัคนากรกฎมีการเปลี่ยนแปลง